อย่าให้ใครรู้ว่าเราแอบเอาไปซ่อนไว้ตรงไหน สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อ่ำอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และข้างหลังพี่อ่ำนี้คือต้นมอนสเตอร่านะครับอยากให้มันมีใบสวยๆขายแพงๆกับเขาบ้าง <laughs> มันไม่ยอมขึ้นสักทีเพราะฉะนั้น Art โชว์นี้เราจะมาทำใบมอนสเตอร่าแบบ half กันนะครับผมมาดูกัน เห็นไหม อยากมีใบแพงๆกับเขาบ้างแต่มันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเรามาสร้างความมโนให้เป็นจริงกันนะครับไปพร้อมกันไป ชูวิงนี่คือตัวอย่างที่เราเตรียมมานะครับวันนี้ตั้งใจว่าจะทำแบบครึ่งๆเลยนี่สีเขียวครึ่งหนึ่งสีขาวครึ่งหนึ่งนะครับแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีนี่อันนี้จะเป็นผ้าแคนวาสนะครับ เราจะใช้ผ้าตัวนี้ เป็นแบบจากนั้นเราก็เอาตัวอย่างของเราทาบไปเลยนะครับผม จากนั้นก็ตัด จากนั้นเราจะต้อง มาทำก้านนะก้านก็คือจะทำง่ายๆนะครับเราจะใช้เป็นกระดาษลังแล้วก็พันด้วยผ้าแคนวาสเหมือนเดิมมาไปเริ่มกันเลยดีกว่าและนี่ก็คือกระดาษลังที่เตรียมมาตัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ติดกัน2เส้นนี่ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงจะต้องติด2อันอย่างนี้เลยนะครับจะได้เป็นก้าน แล้วก็ ตัดที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไป เราก็จะพันเขาด้วยผ้าแคนวาสนะครับที่ตัดเป็นเส้นๆนะนี่เลยเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็พันเข้าไป เมื่อเราติดก้านเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ลวดเพื่อดาม ด้านหลังของใบนะครับเราก็เสียบไปอย่างนี้ ก็ตัด นี่มีการดัดให้มันเข้ารูปนิดนึง แบบนี้ครับ ให้มันเข้ารูปกันนิดนึงนะ นี่ เวลาเราไปจัดทรงเนี่ยจะได้ดัดให้มันเข้ากับ รูปของธรรมชาติได้จริงๆเลยนะครับใบธรรมชาติเขาจะเป็นยังไงเราก็ค่อยๆดัดจากลวดเราได้แหละนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง เมื่อดัดเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นใบแบบนี้เราก็ ดัดให้มีความโค้งนะครับจำไว้ว่าธรรมชาติไม่สร้างอะไรเป็นเส้นตรงนะครับเราก็ดัดให้มีความโค้งไปโค้งมาแบบนี้ จากนั้นเราไปลงสีกันเลยดีกว่าเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมไป เรามาผสมสีเขียวนะครับพยายามสังเกตดีๆยิ่งเราผสมสีได้ใกล้เคียงกับใบของเขาได้มากเท่าไหร่นะครับความเหมือนมันก็จะยิ่งเหมือนเท่านั้นนะ อันนี้เพิ่มสีขาวเข้าไปหน่อยนะครับเป็นหยดๆเข้าไปนี่แล้วก็เป็นสีขาวกับเขียวอ่อนเข้าไป อย่างนี้นะฮะมีการจุดๆบ้าง เพื่อให้มันเหมือนธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ มีใช้นิ้วแล้วเริ่มแล้วนี่แหละ Art โช <laughs> ชวบ ไหนมาดูกันนะครับนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปวางเทียบกับต้นจริงๆของเขานะครับว่ามันจะแนบเนียนขนาดไหนไปเลยครับผมไปพร้อมกันครับ เดินตามล่าหาต้นมอนสเตอร่า มาแล้วครับเข้ามาในสวนเรามาหาต้นมอนสเตอร่าที่เราจะ แปลงโฉม โดยมีใบ แบบเอาโปแนบเนียนนะฮะ <laughs> แบบ half half ครึ่งๆ นี่เจอแล้วเราเจอเป้าหมายแล้ว เราจะมาเนียนดูนะครับว่ามันจะเหมือนไหม นี่เรามาใกล้ๆมาใกล้ๆ จัดไป 25,000 <laughs> จัดใบนิดหนึ่งนะครับ นี่ ไปดูใกล้ๆโอ้โห แนบเนียน ไม่อยากรอให้มันมีใบแล้วเราก็ทำขึ้นมาเองนี่แหละ สำหรับคนขี้มโนงบน้อยแบบเรานะครับแบบนี้คือสามารถตอบโจทย์ได้ <laughs> เก็บไว้อย่างนี้แหละ <laughs> เผื่อใครมาเห็นเขาจะมาตกใจเล่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่อ่ำด้วยนะครับกับรายการ Art โชว์แบบนี้ EP หน้าจะมาทำอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมกันนะครับส่วนใบเนี้ยเราวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวใครมาเห็นก็จะตกใจว้าว <laughs> เมื่อวานยังไม่มีเลยไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม